สวัสดีครับ ผมอานุภาพพลอยพันธ์นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการสร้างระบบตะกร้าสินค้าหรือว่า Shopping Cart System ให้กับ WordPress ของคุณนะครับ ซึ่งระบบตะกร้าสินค้านั้นเนี่ยก็จะใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า woocommerce เข้ามาช่วยในการสร้างระบบนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูระบบกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ที่ผมได้สร้างคร่าวๆนะฮะด้วยปลั๊กอิน woocommerce นะครับ ก็เดี๋ยวลองสั่งซื้อกันเลยนะฮะ คลิกสั่งซื้อนะครับ แล้วก็คลิกขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ฮะ ก็เราสามารถเลือกได้ว่าเป็นการจะส่งโดยไปรษณีย์หรือว่าขนส่งเอกชนนะครับ กดดำเนินการการชำระเงินนะครับ นี่ฮะ ก็สามารถใส่ชื่อใส่นามสกุลใส่ที่อยู่อะไรได้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าให้ชำระเงินโดยการโอนเงินผ่านธนาคารหรือว่าชำระเงินโดยบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือว่า PayPal นะฮะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับ ก็สามารถกดที่ปุ่มชำระเงินทันทีได้เลยนะฮะ ระบบก็จะพาเข้าสู่ที่หน้าการชำระเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้คุณสร้างระบบตะกร้าสินค้าเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะ ก็ให้เข้าไปที่แดชบอร์ดของ WordPress นะครับ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ที่ผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหน้าตา default นะฮะของ WordPress นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ทำการปรับแต่งอะไรนะฮะ ก็ให้คุณเข้าไปที่แดชบอร์ดนะครับ ก็จากนั้นนะครับให้คลิกที่ plugin นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งปลั๊กอิน woocommerce ด้วยกันนะครับ ก็วิธีการนะครับให้คุณเข้าไปที่ลิงก์นี้นะฮะนะครับ wootheme.com/woocommerce นะฮะ ก็ให้คลิกดาวน์โหลด woocommerce ตรงนี้นะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้คุณเข้าไปที่แดชบอร์ดตรงหน้าปลั๊กอินเมื่อสักครู่นะครับ ให้คุณคลิก Add New นะครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้งปลั๊กอิน woocommerce กันนะฮะ ก็ให้กดอัปโหลดปลั๊กอินนะครับ ก็สามารถลากมาวางได้เลยนะครับ แต่แล้วกด Install Now นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเสร็จแล้วคลิก Activate Plugin นะครับ ทีนี้คลิก Install WooCommerce Page ได้เลยนะครับนะฮะเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะมาสร้าง Product นะครับ หรือว่าสินค้านะครับ ให้คุณไปที่ Setting แล้วก็ทำการคลิกที่ Permalink นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่า Permalink กันก่อนนะครับให้เหลือแค่ลบตรงนี้ออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแค่ Post Name ให้เหลือแค่อย่างนี้นะฮะ แต่แล้วกด Save Change นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็มา ตั้งค่า leading ตรงนี้นะครับ ให้คลิก static page ตรงนี้นะครับ เป็นแล้วก็เลือกเป็นหน้า shop นะฮะ เสร็จแล้วกด save change นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้เราก็มาเพิ่ม product ได้เลยนะครับ แล้วคลิกที่ add product ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณตั้งชื่อ product name นะครับ สมมติผมใส่ว่าเป็นสินค้าเต็นท์พับนะครับ2 คูณ 2 เมตร สีขาวนะครับ อันนี้เป็นตรงนี้เป็นรายละเอียดสินค้านะครับ ให้คุณคลิกที่ Visual ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดสินค้านะครับ นะฮะสมมตินะครับ ก็ ตรงนี้ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ ให้คุณใส่ที่ regular price ได้เลยนะครับ เป็นราคาปกตินะฮะ นะครับ sale price คือเป็นราคาที่เราลดนะครับ ตอนนี้มา set feature image นะครับ ก็คลิกที่ set feature image ได้เลยนะครับ ผมจะเอารูปลงนะครับ ลากมาวางนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วเนี่ยคุณคลิกที่ set feature image นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะฮะ มันดูซับซ้อนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเอา basic ก่อนนะฮะ Product Short Description นะครับ ให้คุณ คลิกที่ Visual นะครับ แล้วก็ใส่ รายละเอียดแบบย่อลงไปนะครับ สมมุติว่าเป็น สมมุติอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม Public ได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดู Product กันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นไงครับ ก็ดูดีขึ้นมานะครับ สวยงามขึ้นนะครับ มีรายละเอียดครบถ้วน นะครับ เดี๋ยวลองสั่งซื้อกันจริงนะครับ กดคลิกที่ Add to Cart นะครับ มีราคาปกติ มีราคาเซลล์นะครับ สามารถกดที่ View Cart ได้เลยนะครับ ก็ กดที่ Proceed to Checkout นะฮะ เห็นไหมครับก็เหมือนกับตัวอย่างที่ผมได้ทำการบอกเมื่อตอนเริ่มต้นของวิดีโอเลยนะฮะก็ใส่ชื่อใส่นามสกุล ใส่ที่อยู่อะไรเรียบร้อยเลยนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่ม เลือกการชำระเงินนะครับก็กดปุ่ม Place Order นะฮะก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการสั่งซื้อ นะครับทีนี้ถ้าคุณอยากทำระบบให้เป็นภาษาไทยนะครับ แบบเว็บนี้นะครับแล้วก็มีการปรับแต่ง ต่างๆนะครับ ใส่การจัดส่งอะไรได้นะฮะทางไปรษณีย์ทางขนส่งเอกชนอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ ให้คุณเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับrukkonyimfanclub.com/ebookstore/shoppingcart-system-made-easy นะฮะหรือว่าถ้าคุณไม่อยากพิมพ์ยาวๆนะครับให้คุณเข้าไปที่ลิงก์นี้แทนนะฮะก็เหมือนกันนะครับ goo.gl/mn7hq2 นะครับ โอเคครับก็หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ชมวิดีโอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ